ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ สิบหก ของเซิร์ฟเวอร์ หกเก้าห้า แล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมจะมาพาทุกคนนะ มาสุ่มเอาหินพัฒนาฮีโร่กันนะครับผม เอ่อ ตอนนี้เนี่ย อ่า ตัวละครอย่างพิกก็อต ยู อาร์ ก็ได้เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม จริงๆมันเข้านานแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัดคลิปนะ ช่วงนี้แบบผมแบบไม่ค่อยได้เข้า One Punch Man เลยนะ เออ แบบผมติดอีกเกมนึงอยู่ไง <laughs> คืออันดับพลังผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่สิบหกนะ ซึ่ง EP ที่สิบหกเนี่ย อันดับพลังของผมนะ อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะ คือแบบร่วงไปเยอะมากเลยนะ ผมแบบแทบไม่ได้เข้าเลยนะ โอเค แล้วพันด่านนะผมอยู่อันดับที่สามร้อยสี่สิบหกนะ ตัวละครสุดแกร่งนะผมซุปเปอร์นักชายนะ อยู่อันดับที่สองร้อยยี่สิบสี่นะผม ส่วนกิวนะอยู่อันดับที่หกของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตัวละครก็เหมือนเดิมเลยนะ นี่ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอากาโร่มานะ อืม เดี๋ยวผมน่าจะย่อยปู่บอมนะ แล้วเอากาโร่มา แล้วก็น่าจะเอากาโร่แทน แทนเฮลเวเฟมนะ อืม เพราะว่าแบบผมไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วไง แล้วแบบถ้าไอเกียโรเข้าเนี่ย ผมก็จะมาแทนทัดนะ ส่วนเมทัลไนท์เนี่ย ผมน่าจะทำ เอ็น เอส อาร์ บวกนะผม อ่า ในกิจกรรมนี้เลยนะ นี่พรุ่งนี้มันก็น่าจะได้แล้วนะทุกคนเนี่ย ประมาณตีห้านะ นี่เห็นมันเขียนบอกอยู่ ผมไม่แน่ใจว่า เออ แบบถ้าแบบยังไม่ถึงวันใช่ไหม แบบยังไม่ถึงช่วงเนี่ย เราทำแบบทำก่อนได้ไหมเนี่ย พวก quest เนี่ยทุกคน คือมันไม่ขึ้นเลยอะ ผมแบบกลัวแบบมันแบบยังไงอะ มันไม่ทำ quest ให้แล้วแบบต้องเก็บใหม่อะไรเงี้ย อืม มันจะแบบค่อนข้างที่จะเสียเวลานะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะทำให้เลยนะ นี่พรุ่งนี้ผมก็ได้ละ นี่ลูกแก้วกาโร่นะผม เริ่มพรุ่งนี้เหมือนกันนะ กาโร่ วี อาร์ นะผม ซึ่งผมเนี่ยขาดหินนะ อยู่หนึ่งก้อนนะผม ตอนนี้นะผมมีหินพัฒนาฮีโร่อยู่หนึ่งก้อนนะ จากการสุ่มวงล้อนะผม เอ้ย ตรงนี้ได้จาก ใช่ปะวะ ผมได้จากไหนวะ เอ้ย ไม่ใช่ คือผมได้ อ่า ตรงนี้ เออ อันนี้คือได้จากกิจกรรมนะ หนึ่งก้อน แล้วก็สุ่มได้จากวง วงล้อนะผม ประมาณหนึ่งก้อนนะ แล้วก็ไอ้กิจปู่บอมนะ สุ่มครบ สองร้อยใบใช่ไหม อืม แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งก้อนนะผม นี่ ผมจะนับเป็นก้อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแลกแยกมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เท่ากับเนี่ยเราจะมี หินพัฒนาฮีโร่อ่า ยู อาร์ อยู่ประมาณสามก้อนนะผม ซึ่งเราขาดอีกหนึ่งก้อนนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดอ่าตู้พิกอต ยู อาร์ นะผมวันนี้นะ ก็จะได้ครบประมาณสี่ก้อนนะ พรุ่งนี้เราก็จะทำได้พอดีนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย อืมไปไหนละ มันมีอีกกิจกรรมโคมไฟด้วยนะ นี่ผมว่ากิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยนะ นี่ มีอันนี้ด้วย ไอหินพัฒนาฮีโร่ แล้วก็ไอเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันแลกมาเป็นตาเลยหรือเปล่านะ ถ้ามันแลกมาเป็นตาเนี่ย ก็คือแบบจะดีมากนะ น่าจะแลกมาเป็นตาเลยนะทุกคนเนี่ย ผมว่าคุ้มค่านะ อ่า มันจะมีแบบลดราคาทุกวันใช่ไหมไอกิจเนี่ย แบบ ถ้าอีกวันหนึ่งมันก็จะให้ซื้อห้าร้อยเพชรเนี่ย ผมว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าของเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบคุ้มค่าเลยนะ มีแบบตา มีหินพัฒนา แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะผม แล้วก็มีการ์ดรีด้วย แล้วก็มีไอ้ที่รีเซ็ตกุญแจเนี่ย อันนี้แบบสำคัญมากเลยนะทุกคนแบบโคตรคุ้มค่า แต่ว่า ผมแนะนำว่าให้แลกไอ้ตาก่อนนะ เพราะว่าตาเนี่ยหาค่อนข้างที่จะ ยากนะผม อืม แต่อันเนี้ยมันหา ง่ายอยู่ แต่ว่ามันใช้เยอะนะ ไอ้ลูกแก้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอ้กุญแจเนี่ย แล้วที่เหลือเนี่ยก็ไปแลกอย่างอื่นนะ ที่แบบมันจำเป็นนะผม แต่ว่าผมรีบไง แลกอันนี้มาก่อน อันนี้ก็ได้ใช้นะ ได้ใช้เยอะเหมือนกัน มันหาง่าย แต่ว่ามันใช้ มันใช้เยอะนะ ก็เหมือนกับกุญแจนะผม แล้วก็มีการ์ดคืนค่า ผมนำให้แลกไอ้ตาก่อนนะ เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากนะ แล้วก็หิน หินด้วยนะผม โอเค ประมาณนี้นะ ไอ้กิจกรรมโคมไฟนะผม <coughs> โอเค เหลืออีกประมาณสี่วันอะน่าจะทันอยู่แหละ แล้วก็ไอ้กิจกรรมพิกอตนะ ไอ้ ตัวดำนะ พิกอตเข้ามาก็ นี่ ถ้าสุ่มครบห้าสิบรอบมันจะการันตีนะ หินพัฒนาฮีโร่นะผม แล้วก็ได้ตัวละครด้วย เอส อาร์ นะ แล้วก็จะมีพิกอตนะผม รูปร่าง รูปโปรไฟล์นะ เจ็ดวันนะผม ส่วนตัวดำ เออ กดผิด ส่วนตัวดำผมซื้ออยู่เหลือสิบใบนะ ตอนนี้มีเก้าสิบใบนะผม ตัวดำผมนะ นี่ เดี๋ยวผมจะไป รับเพชรตรงกิวก่อนนะผม ซึ่งเพชรตรงกิวเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ลูกคนในกิวไม่กดกันเลยอ่ะ ยี่สิบเจ็ดคนเองนะ เดี๋ยวรอดึกกว่านี้ก็แล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเข้าอีกทีไหม <laughs> โอเค ไม่กดกันเยอะเลยอ่ะ อืม <coughs> ประมาณสี่ห้าคนได้อยู่นะ อืม เสียดายเพชรนะ อืม ก็มากดกันด้วยนะทุกคน ถ้าใครไม่กดลดราคากิวเนี่ย ก็อาจจะพลาดลูกแก้วกาโร่นะ ผมเห็นหลายคนแล้วแบบ ไม่ช่วย ไม่ช่วยกิวกดลดราคากิวเงี้ย แล้วแบบพลาดภารกิจไปนะ แล้วแบบ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองเนี่ย เออ แล้วแบบ ไม่ได้ลูกแก้ว อ่า กาโร่ ยู อาร์ เงี้ย อืม ก็ไปช่วยกันกดด้วยนะทุกคน ไอ ไอ อะไร ลดราคากิวนะ คุ้มค่านะ โอเค มาทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัวดำนะ เอาหินพัฒนาฮีโร่ ยู อาร์ มานะผม มา ประมาณ ห้าสิบ รอบนะ อาจจะดวงดีออกก่อนก็ได้นะผม แต่ว่าถ้าดวงดีออกก่อนเนี่ย ผมก็น่าจะเปิดให้ครบ ห้าสิบ รอบไปเลยนะ เพราะว่ามันคุ้มค่านะผม เราจะได้มาสองก้อนเลยไง เออ มา ชึบ ผมกดเปิดไปเลย รอบแรก ชึบ มา ผมมีอยู่ประมาณ เก้าสิบ ตัวนะทุกคน ผมเปิดไป ห้าสิบ ตัวแล้ว สี่สิบ ตัวนะ ชึบ ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะ <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย คือสุ่มสิบรอบแรกออกเลย แล้วไม่ได้เป็นหินนะ เป็นลูกแก้วด้วยนะ ประเด็นอ่ะ เออ โอ้โห แล้วผมจะทำไงล่ะ แล้วผมเป็นสายฟรีด้วยนะ ก็คือแบบ คือมันก็ทำยากเลย ถ้าไม่มีหินอ่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> รอบแรกออกเลย <laughs> เฮ้ย ดวงดีจัด อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ตัดต่อนะเนี่ย เฮ้ย เกินไปละ โอ้โห คือผมเอาดวงมาลงที่ตู้พิกอนแล้วเนี่ย แล้วตู้เกียโรผมจะดวงดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วแบบไม่ได้คาดหวังอะ เออ แต่ก็ออกอะทุกคน อะไรวะเนี่ย คือผมไม่ได้หวังว่ามันจะออกเลยนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ มา เดี๋ยวผมสุ่มอีกประมาณ สี่สิบ ตัวนะทุกคน จะได้ครบ อ่า การันตี ห้าสิบ รอบนะ จะได้ อ่า หินพัฒนามานะครับผม โอเค ไม่น่าจะออกแล้วแหละ เพราะว่ามันออกไปแล้วนะ ทองนะ ก็กดเปิดยาวๆไปเลยนะ ตอนนี้ประมาณกี่ใบแล้ววะ สามสิบ ใบนะ โอเค ชิบ เฮ้ย มีโหลดอะ โหลดอะ โอเค ไม่มา <laughs> เฮ้ย ถ้า ถ้ามาอีกนี่คือเวอร์จัดอะ ถ้าหินมาเนี่ยคือเวอร์อะ แม่งออกสองทองเลยอะ ห้าสิบโลอะ เออ โอเค โอเค ไม่มาแล้วนะ อืม กดรับไปก่อน ชิป โอเค อ่า สิบใบสุดท้ายนะผม เราก็จะได้การันตีมานะ เป็นหินพัฒนาฮีโร่นะผม โอเค ผมก็กดเปิดไปเลย ชิป โหยเฮ้ยลูก เอ้ย <laughs> เปิดเพื่อคำหยาบ ลูกแก้วออกเฉย เออ <coughs> แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะ โอเค ตอนนี้เราก็สุ่มครบการันตีแล้วนะ ห้าสิบใบนะผม โอเค กดรับมาเลย เออ โอเค ได้ตัวละครมานะผม เป็นพิกก็อตระดับ เอส เอส อาร์ นะผม แล้วก็ได้ อ่า โปรไฟล์มาด้วย นี่แล้วก็จะเป็นหินพัฒนานะ ตอนนี้เราก็อ่าหินพัฒนาฮีโร่ก็ได้ครบแล้วนะผม ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะมาทำกาโร่ ยู อาร์ ทุกคนดูนะ นี่พรุ่งนี้เราก็จะได้แล้วนะกาโร่ ยู อาร์ นี่ เดี๋ยวผม เอ้ย คนละกิจกัน นี่ พรุ่งนี้สัปดาห์ที่สี่นะ นี้เดี๋ยวผมนับแป๊บ ประมาณเราขาดอีกประมาณหกแต้มนะ ซึ่ง quest ที่ผมทำแล้วนะก็จะได้หนึ่งสองสามอ่าสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ย ผมได้เกินนี่หว่า ก็ทำ quest ครบพอดีนะ นี่ก็จะได้ลูกแก้วกาโร่ ยู อาร์ มา เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาทำกาโร่ ยู อาร์ ให้ทุกคนดูนะ นี่ตอนนี้หินพัฒนาฮีโร่เราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ หินพัฒนา ยู อาร์ นะผม แล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะ เป็นลูกแก้วพิกอตระดับ ยู อาร์ นะผม <laughs> โคตรดวงดี โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาอ่าเปิดตัวดำให้ทุกคนดูนะ ประมาณห้าสิบนะผมเพื่อแบบเตรียมเตรียมหินให้กาโร่ ยู อาร์ นะผม ซึ่งตอนนี้นะผมมีหินครบละ แล้วก็ได้อ่าลูกแก้วพิกอตมาด้วยนะผม โอเค เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะ ผมจะมาทำอ่ากาโร่ให้ทุกคนดูนะผม คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ